Ora Punk cat รถเต่าขุมพลังไฟฟ้า ห้า ประตูในยุคเรโทรสวัสดีครับชาว Easy Car วันนี้จะพาทุกท่านไปดูรถไฟฟ้าของค่าย Ora อีกหนึ่งรุ่นนะครับ นั่นก็คือเจ้า Ora Punk cat นะครับ รถเต่าพลังงานไฟฟ้าที่ออกแบบคล้ายรถเต่า The Beatles สมัยก่อนนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ รบกวนทุกท่านช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพราะทุกหนึ่งกดติดตามของท่านมีความหมายกับช่องของเรา เปิดตัวรุ่นออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับเจ้า Ora Punk cat รถเต่าขุมพลังไฟฟ้า ห้า ประตู ที่จะมาเอาใจสายเรโทรนะครับในงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์หลังจากที่ทาง Ora นะครับได้เผยแพร่ภาพรถยนต์ teaser รถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่คล้ายกับรถเต่า The Beetle นะครับในอดีตออกมาก่อนหน้านี้นะครับ และก็เห็นตัวเป็นๆในงานของเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์กันแล้ว ก็ต้องบอกว่าถูกใจหลายๆ คนกันมากเลยนะครับสำหรับดีไซน์รถไฟฟ้าคันนี้ โดยที่ดีไซน์เจ้า Ora Punk cat นะครับจะมีดีไซน์ถอดแบบมาจากรถเต่ารุ่นดั้งเดิมนะครับ แต่จะออกแบบดีไซน์เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยก็คือลักษณะจะเป็นเปิดแบบ ห้า ประตูแทน มาพร้อมกับดีไซน์ไฟด้านหน้านะครับ ทรงรีดีไซน์ก็คุ้นหูคุ้นตากับคนบ้านเราอยู่แล้ว อีกอย่างสีภายนอกนะครับยังออกแบบเป็นสี two-tone นะครับ เพื่อเป็นย้อนยุคจริงๆ เป็นสีเขียวขาว และสไตล์กันชนที่เป็นแบบเรโทรนะครับ ช่วยให้รถคันนี้ดูคลาสสิกขึ้นไปอีกแบบ แต่จะมาพร้อมกับขุมพลังไฟฟ้านะครับ ที่ไม่ใช้น้ำมันแม้แต่หยดเดียว โดยที่ภายในห้องโดยสารนะครับ ถูกติดตั้งพวงมาลัยสไตล์แบบวินเทจพวงมาลัยทรงกลมขนาดใหญ่ มองดูแล้วก็เหมือนรถเต่า The Beetle ในยุค เจ็ดสิบ เลยนะครับและยังออกแบบคอนโซลให้เป็นลายไม้นะครับ ดูคลาสสิกมาก พร้อมกับช่องแอร์แบบกลม และยังเสริมความทันสมัยเข้าไปก็คือใส่มาตรวัดความเร็วเป็นแบบดิจิตอลเข้าไปนะครับ และภายในนะครับยังใส่หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่นะครับเหนือคอนโซลกลางขึ้นมาอีก มาพร้อมกับปุ่มเลือกตำแหน่งเกียร์นะครับแบบโรตารี่นะครับ และวัสดุ สีผิวขาวสลับกับสีเขียว รับกันกับภายนอกได้อย่างสวยงาม โดยรุ่นที่เปิดตัวในงานนี้นะครับ ทาง Ora ยังไม่ได้เปิดเผยขุมพลังของเจ้า Ora Punk cat นะครับ ว่าจะใช้เครื่องยนต์เท่าไหร่และวิ่งได้กี่กิโล รวมถึงวันเวลาที่จะทำตลาดของเจ้า Ora Punk cat นี้ก็ยังไม่ได้เปิดเผยออกมานะครับ ว่าจะอยู่ในช่วงไหน แต่ดูจากหน้าตาและก็ดีไซน์ก็น่าจะถูกใจหลายๆ คนไม่ใช่น้อยเลยนะครับ เห็นดีไซน์แบบนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นรถไฟฟ้า ถ้า Great Wall เอาเข้ามาทำตลาดในบ้านเรา หลังต่อจาก Ora Good Cat ก็คงจะดี พี่น้องชาว Easy Car คิดเห็นยังไงครับ กับเจ้า Ora Punk cat ดีไซน์เป็นยังไงบ้าง พอจะมาทำตลาดในบ้านเราได้หรือเปล่า ก็พูดคุยคอมเมนต์กันด้านล่างได้เหมือนเดิมนะครับ หากใครชอบข่าวสารยานยนต์รถไฟฟ้าแนวนี้นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาลงคลิปใหม่จะได้เห็นเป็นคนแรกๆส่วนคลิปหน้าชาว Easy Car จะพาไปชมรถรุ่นไหนของค่ายอะไรนะครับ ก็อย่าลืมติดตามไว้ สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ